เอาปล่อยจิ๋วแล้วใครเสียงใครเอ๋ง อ๋อเสียงจิ๋วคางพี่เกอร์ไปแล้วป้าปิดไม่สนิทเหรอเกือบแล้ว
เดี๋ยว
หรรษามาหาแม่
ไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วเจอจิ๋วเข้า ฮะ ไปไหนละเกอร์นู่นน่ะเข้านู่นไปละ เออ เอาเอาเอาไปไหนไม่ได้เอาผู้ชายหนีเลยจิ๋ว ตัวเห่าเรียกพี่เกอร์เลยแต่พี่เกอร์เขาไม่สนน่ะ
ปล่อยไปเลยดีกว่า
อยากเล่นกับพี่เกอร์ นั่นน่ะพี่เกอร์ไปแล้วสม ตามตามตามทำไงอะ ทำไงอะ อดเลย
อืมมันหนูติดจัด
เออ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 
ของพี่ตัวเองก็ได้วะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ทีทีทีหรือขี้
อ่ะอ่ะ อ่ะไป จะหาว่าไม่ปล่อยเลยล่ามแต่โซ่ไว้อ่ะเนี่ยพอปล่อยแล้วเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไปแล้วพี่เกอร์เขาไปแล้วไม่ต้องไปหาแล้ว เราอะไอ้นี่เกินไปเราไม่ค่อยๆอ่ะเราเล่นแรงอ่ะ ค่อยๆเรียกดิผู้ชายก็ถึงจะเข้ามา ใช่ป่ะ สาวๆบ้านนี้ผู้ชายหนีหมด ใช่ป่ะดูสิน้องทำอะไรพาเพลิน เอาไปเลยเอาดิเอาดิเออเอาสิพาเพลินน้องท้าทายแล้วเอาเอาเอา เอาน้องท้าทายแล้ว เออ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 เอาสิ
เล็บจะได้
เออ ไม่มีไม่มีรูให้เข้าด้วยเออ เออไม่มีรูให้เข้าด้วย <laughs> อย่าเล่นกับระบบพาเพลิน
เอ๊ะ ไหนจ๋า
กิ้งงานสับกิ้งเลย เอาล่ะเห็นไหมปล่อยให้เล่นอยู่นะทุกคนนะ เออเอาฝนเล็บไปด้วยเล็บหรรษายาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอออ่ะโอเคไปพักกินน้ำพักกินน้ำไปพักกินน้ำ ปล่อยให้มันเล่นกันเมื่อกี้นี้ หันมาอีกทีแยกย้ายซะละ สลบแล้วเหรอ เอออะไรอ่ะทำไมสลบง่ายอ่ะ ฮะ เออเว้ยสลบง่ายจริง อุ้ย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 ทำไงทำอะไรลนลานลนลานหาตุ๊ก ฮะ ฮะทำไม ลนลานหาตุ๊กตาให้แม่ เหรอเหรอ แม่ไม่อยากได้ตัวนี้มันยังไม่ได้เย็บสักตัวเลยรู้ป่ะเนี่ยแม่ลืมเย็บให้ไอ้สามตัวนี้ขาดหมดเลย รู้ป่ะ เนี่ยเนี่ยก็ขาดนะรู้ป่ะ รู้ไหมว่าตัวนี้ก็ขาดที่หมีแพนด้าเนี่ยพี่เพลินคันเลยลูกไม่เอาไม่แท้ตีนพี่เพลิน พาเพลินไหนลูกขอแม่ดูดิแม่ขอได้ไหมขอได้ไหมคะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ไม่ให้เหรอ ขอนะ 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 ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะ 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 ขี้ของแม่นะตัวเนี้ยไม่ใช่ของหนูนะ ฮะ อ่ะ อ่ะไป ก็จริงๆเลย รักป้ายัง
เร็วเร็วอึ๊บอึ๊บเออ
เออแล้วหรรษาล่ะ
อืม
หรรษาไม่สนใจ ทำไม่เป็น
เออ
เนี่ยพี่เพลินเขาก็ทำเนี่ยเห็นไหม เออแล้วหรรษาทำอะไรอ่ะ ฮะ
ได้
เออแล้วหรรษาล่ะ
อาหารจ๋ามาอาหารจ๋ามา
อึ๊บ
อึ๊บเร็วเร็ว
จะเอาแต่ลูกสตรอเบอรี่อ่ะ
นะอึ๊บเร็วอึ๊บก่อนอึ๊บก่อนเร็ว เร็วอึ๊บก่อนเร็ว
อึ๊บก็ไม่ต้องไปแย่งพี่
หนูไปแย่งกับเขาอ่ะ
<laughs> อย่าไปแย่งพี่เพลิน
มาอึ๊บก่อนเร็ว
อึ๊บอึ๊บ
อึ๊บก่อนนี่มา อึ๊บอึ๊บก่อนอึ๊บ
เออ
อึ๊บก่อน อือ อือ อือ
เออ ใจใจยังแบบขวักไขว่อยู่กับ
อึ๊บโอ้ยกี่โลเนี่ย
กับตุ๊กตาพี่เพลิน
กี่โลเนี่ยฮะ
กี่โลแล้ว
กี่โลแล้วเนี่ยอ๋อ
กี่โล
ยี่สิบหกแล้วมั้ง
เวอร์แม่ยังอุ้มได้อยู่น่าจะไม่ถึงยี่สิบหกหรอก
โอ้ ย โอ้ย
ดูดิ ขาเป็นอะไร ทำไมยืดขาแบบนั้น ฮะไหนอยู่นิ่งๆดิ
ไม่ยอมให้อุ้มแล้วเหรอ ไม่ชอบให้เหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ชอบให้อุ้มเหรอ
โอ้ดูดูดูโอ้ยโอ้ย พาเพลินนี่พาเพลินนี่พาเพลินได้จังหวะได้จังหวะ
สตรอเบอรี่มาเลย
ดูแน่แม่ถ่ายทำเป็นหันหน้าหนีทำเป็น ทำเป็นแม่ถ่ายทำเป็นหันน่ะน้องแย่งแล้วไม่เอาป้าดึงไปแล้วเร็ว
นี่มา
เอามา
เร็ว เร็ว เร็ว
เออเออเอาสิเอาสิไม่ให้อ่ะป้ารับป้ารับ
อ๊บ อย่าอย่า อย่า ไม่รับ เฮ้ยไม่ให้
<laughs> พาเพลินน่ะลุกมาโอ้ยเดี๋ยวก็ไม่หาไว้
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ไม่สนใจอีกค่ะว่าไม่สนใจอีกอ่ะป้ามาหอมลูกอีกทีดิ ดูสิเนี่ย เมื่อกี้ป้าเขาหอมไปแล
เออไม่ไม่ไม่ได้ไง้
ว
กี้หอมมันไม่ได้ไง
ก็ แล้วหนูอ่ะต้องรอป้าอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินขนมเนาะโอเคนะให้ป้าไปอาบน้ำนะนะเออคนเก่งคนเก่ง
มามามา
ไปไปหอมป้าอีกทีปึงไปเลย
มาหอมก่อนเร็ว
ไป ไปทำหน้านี่คือหน้านี่คือแบบพูดเลยนะว่าให้ขนมหรือเปล่าถ้าลุกไปหอม
หอมก่อน เร็ว ลุกมาหอมก่อนเร็ว
เร็วลุกอัพ
ลุกมารักก่อนเร็ว
เร็วลุกรักป้าก่อน เออรักป้าก่อน
โอ้ลุกบ้างสิ
รักป้าก่อนรักดีๆ
ยังไงรักไง
แล้วยังไงอีก
รักไงรักยังไง
เอ อ อื
เออรักปะเนี่ยรักหรือเปล่า
ม
รักหรือเปล่า
มองมอง
รักหรือเปล่า
อย่างเงี้ยเออจิ๋วจิ๋วจิ๋วทำเลียนแบบมั่งเล่นมั่งเล่นสตรอเบอรี่มั่งอ่ะให้ป้าอาบน้ำก่อนลูก
รักไหมรักไหม
เออไป
ขอชิ้นหนึ่งเลย
เก่ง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 อ่ะให้ป้าให้ชิ้นหนึ่งอ่ะไป
ชิ้นหนึ่งเลย ไม่ชิ้นหนึ่งหยุดเลย
ไป ไปเลยเออไปป้าให้ขนมละ อ่ะเร็ว
หิวว่าเออ ช้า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 นะ เออ ช้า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 หิว
จิ๋วก็กินได้แล้วนี่ขนมไก่อบอ่ะ อ้าว ให้กินอาหารไม่ได้แล้วสงสารจิ๋วจริงๆ
อุดมสมบูรณ์
เออ
ช้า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 